สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยม 1 2 3 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณ Kru Not นะคะ ก็มาสอนในกลุ่มในสาระวิชาสังคมศึกษานะคะ ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งวันนี้คุณครูพาออกนอก ห้องเรียนนะคะ ก็จะเป็นบริเวณรอบๆโรงเรียนเรานะคะ นี่นะคะก็คือด้าน ที่มีจุดใหม่ๆ ที่นักเรียนยังไม่เคยเห็นนะคะ ในช่วงที่คุณครูอยู่โรงเรียนนักเรียนอยู่บ้านเรียน on hand นะคะ คุณครูก็จะได้ทำ จุดเช็คอินของโรงเรียนเราสวยงามทำสวนสวยงามนะคะ มีดอกไม้มีอะไร เวลานักเรียนมาเรียนก็นักเรียนก็จะได้เห็นความสวยงามความแปลกใหม่ของโรงเรียนเรานะคะ แล้วก็คุณครูก็ยังมีได้จัดทำบอร์ดความรู้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า วันที่ 24 25 นี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวันอาสาฬหบูชา แล้วก็วันเข้าพรรษา ซึ่งนักเรียนได้หยุดเรียนอยู่แล้วนะคะ แต่อยากจะรู้ว่าวันนี้ มันมีความหมายยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่บอร์ดกัน นี่ก็บอร์ดความรู้นะคะ ที่อยู่ด้านหลังเมื่อกี้ที่คุณครูยืนป้ายเช็คอินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดความรู้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันอาสาฬหบูชานะคะ ซึ่ง มันมีความสำคัญยังไงในวันอาสาฬหบูชา มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะคะ เกิด 3 อย่างขึ้นในวันนี้นะคะ คือ 1 นะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาให้กับปัญจวัคคีย์นะคะ ซึ่งเรียกว่าธรรมจักรกับปวัตนสูตร ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์นี่เห็นไหมคะ เวลาที่นักเรียนไปวัด นักเรียนจะได้เห็นนะคะ สัญลักษณ์อย่างนี้กงจักรธรรมจักรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะคะ แสดงให้กับ ปัญจวัคคีย์ของพระองค์นะคะ และสิ่งที่สองตามมาก็คือเมื่อปัญจวัคคีย์นะคะ ได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใสและขอบวชก็เลยกลายเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนั่นเองนะคะ เมื่อเกิด ธรรมจักรแล้วนะคะปฐมเทศนาเกิดพระภิกษุสงฆ์แล้วสิ่งที่สามตามมาคือมีครบ3อย่างนะคะ3อย่างก็คือพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะคะ ในวันอาสาฬหบูชา ก็เลยเป็นวันที่มีความสำคัญมีความหมายแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากวันนี้ไปก็คือวันที่ 25 กรกฎาคมก็เป็นวันเข้าพรรษา มีที่มาที่ไปก็คือเป็นวัน แรม1ค่ำเดือน 8 นะคะ เป็นวันที่สมัยพุทธกาลนั้น ช่วงฤดูนี้ก็จะเป็นฤดูฝนนะคะถ้าเกิดว่าพระภิกษุสงฆ์ก็จะเดินทางออกไปธุดงค์ไปจาริกในสถานที่ต่างๆแล้วเกิดไปเดินเหยียบย่ำนะคะไปเดินเหยียบย่ำท้องนา พืชไร่นะคะ ให้เกิดความเสียหายแก่ชาวบ้านนะคะ เมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นรู้ข่าวถึงพระพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าท่านก็เลย กำหนดข้อวินัยขึ้นมาว่าในช่วง แรมหนึ่งค่ำเดือน8นี้ให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนั้นจำพรรษาอยู่ที่วัดนะคะไม่ให้เดินทางออกนอกวัดนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เดินไปเหยียบย่ำพื้นนาของชาวบ้านให้เกิดความเสียหายเลยเป็นที่มาที่ไปของวันเข้าพรรษาแล้วก็นับไปอีกครบจน3เดือนก็จะเป็นวันออกพรรษานะคะ หลังจากนี้นะคะเมื่อนักเรียนฟังข้อมูลจากคุณครูแล้วก็สามารถที่จะไปดูจากในหนังสือจากสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วนักเรียนก็ทำใบงานนะคะที่คุณครูจัดทำให้เดี๋ยวคุณครูก็จะส่งให้ไปกับครูประจำชั้นแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ส่งครู แล้วก็ในครั้งต่อไปเราก็จะเจอกันดูซิว่าคุณครูจะพาออกไปที่ไหนหรือว่าเราจะเรียนในเรื่องอะไรอีกนะคะแล้วเจอกันใหม่นะ